สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยขอนแก่น จะมาให้ความรู้เรื่องการดูแลตนเองเมื่อได้รับการรักษาด้วยรังสีรักษาร่วมกับการใช้ยาเคมีบำบัดของผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับโรคมะเร็งปากมดลูกกันก่อนนะคะ
โรคมะเร็งปากมดลูก เป็นมะเร็งที่เกิดขึ้นในเซลล์ปากมดลูก ซึ่งอยู่บริเวณช่วงล่างของมดลูก และเชื่อมต่อกับช่องคลอด โรคมะเร็งปากมดลูกส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดฮิวแมนแปปปิโลมาไวรัส หรือเชื้อ HPV ซึ่งมักจะติดต่อทางเพศสัมพันธ์ การรับประทานยาคุมกำเนิด การสูบบุหรี่ ภูมิคุ้มกันบกพร่อง ผู้หญิงทุกคนมีโอกาสได้รับเชื้อ HPV ได้ แต่สามารถป้องกันได้โดยการรับวัคซีนป้องกันเชื้อ HPV และตรวจคัดกรองภายในทุกปี โดยอาการของโรคมะเร็งปากมดลูกในระยะแรกเริ่ม จะไม่มีอาการผิดปกติ อาการแสดงที่พบได้บ่อยที่สุดคือ มีเลือดออกกะปริดกะปรอยระหว่างรอบเดือน หรือมีเลือดออกระหว่างหรือหลังมีเพศสัมพันธ์ มีตกขาวผิดปกติ มีกลิ่นเหม็น การรักษาโรคมะเร็งปากมดลูกมีทั้งหมด 4 วิธีได้แก่ 1. รักษาโดยการผ่าตัด 2. รักษาโดยการฉายแสง 3. รักษาด้วยยาเคมีบำบัด และ 4. รักษาโดยใช้หลายวิธีร่วมกัน เช่น การฉายแสงร่วมกับการให้ยาเคมีบำบัด โดยวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการรักษามะเร็งปากมดลูก โดยการฉายแสงร่วมกับการให้ยาเคมีบำบัด ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับการรักษามะเร็งด้วยรังสีรักษา หรือการฉายแสงกันก่อนนะคะ การรักษามะเร็งด้วยรังสีรักษาหรือการฉายแสง คือวิธีการรักษาโดยใช้รังสีพลังงานสูง ไปทำลายเซลล์มะเร็งที่อยู่บริเวณอุ้งเชิงกราน มีทั้งฉายแสงรังสีจากด้านนอก และการใส่แร่เข้าไปในโพรงมดลูก การฉายแสงรังสีไม่ทำให้เกิดความเจ็บปวดแต่อย่างใด ซึ่งคล้ายกับการเอ็กซเรย์ ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับการรักษามะเร็งด้วยยาเคมีบำบัดกันนะคะ เป็นวิธีการรักษามะเร็งโดยการใช้ยาเพื่อทำลายหรือยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็ง ซึ่งยาจะซึมเข้ากระแสเลือดโดยตรง จึงออกฤทธิ์เร็วที่สุด เซลล์ของเนื้อร้ายจะถูกทำลาย ในขณะเดียวกันจะทำลายเซลล์ปกติที่มีการแบ่งตัวเร็วด้วย ได้แก่ เซลล์ไขกระดูก เซลล์เยื่อบุทางเดินอาหาร ระบบทางเดินปัสสาวะ ระบบสืบพันธุ์ และรูขุมขน อาการข้างเคียงของยาเคมีบำบัดที่ต้องเฝ้าระวังขณะรับยา จากการที่ยาออกฤทธิ์เร็วทำให้เกิดภาวะปฏิกิริยาภูมิไวเกิน ซึ่งมีอาการได้แก่ ผื่นแดง ปวดท้องหรือปวดหลัง รู้สึกร้อนวูบ ใบหน้า ใบหู หน้าบวม แน่นหน้าอก หายใจลำบาก ปัสสาวะปนเลือด คันตามตัว หากมีอาการดังกล่าว ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะคะ
ส่วนอาการที่พบได้บ่อยหลังได้รับการฉายแสง ได้แก่ รู้สึกอ่อนเพลีย คลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร ซึมเศร้า หงุดหงิด บริเวณฉายรังสีจะมีสีแดงคล้ำและคัน ความต้านทานโรคต่ำ ซีด เลือดออกง่าย ปวดท้องปัสสาวะบ่อย เยื่อบุช่องคลอดอักเสบ นอกจากนี้ผิวหนังบริเวณที่ฉายรังสีจะบางลง และเป็นแผลถลอกได้ง่าย และอาจมีท้องเสียในสัปดาห์ที่ 2-3 เนื่องจากบริเวณตำแหน่งลำไส้อยู่ติดกับตำแหน่งปากมดลูก ลำไส้ได้รับผลกระทบการดูดซึมจึงไม่ดี ไม่สามารถดูดซึมสารอาหารได้ ส่งผลให้เกิดอาการท้องเสียค่ะ อาการข้างเคียงจากการรักษาด้วยยาเคมีบำบัดที่พบได้บ่อยหลังจากได้รับยาเคมีบำบัดในช่วง 1-2 สัปดาห์แรก มีดังนี้ คลื่นไส้อาเจียน ไข้หนาวสั่น ท้องเสีย เลือดออกง่าย ผมร่วง ชาปลายมือปลายเท้า ผลข้างเคียงนี้เกิดขึ้นชั่วคราวเท่านั้น เมื่อหยุดอาการต่างๆจะหายไป ภาวะแทรกซ้อนที่ต้องกลับมาพบแพทย์เมื่อกลับบ้านหลังจากได้รับการรักษาด้วยรังสีรักษา ร่วมกับยาเคมีบำบัดได้แก่ 1. มีไข้มากกว่าหรือเท่ากับ 38 องศาเซลเซียส หนาวสั่น ซีดมาก อ่อนเพลีย หลังได้รับยาเคมีบำบัด 2. แขนข้างที่ให้ยาเคมีบำบัดมีอาการบวม แดง ร้อน แสบหรือดำคล้ำ 3. จุดหรือจุดจ้ำเลือดขึ้นตามตัว เลือดกำเดาไหล เลือดออกตามไรฟัน มีแผลหรือมีเชื้อราในช่องปาก มีจุดแดงเล็กๆที่ตาขาวหรือตามร่างกาย สาเหตุเกิดจากจำนวนเกล็ดเลือดต่ำหลังจากได้รับยาเคมีบำบัด 4. อาเจียนมากจนอ่อนเพลีย ส่วนใหญ่ไม่เกิน 3 วันหลังจากได้รับยาเคมีบำบัดในแต่ละครั้ง 5. ท้องเสียถ่ายอุจจาระเหลวมากกว่า 4 ครั้งต่อวัน 6. ปัสสาวะมีเลือดปน เจ็บเวลาปัสสาวะ หรือปัสสาวะไม่ออกภายใน 8 ชั่วโมง 7. มีอาการหน้ามืด ใจสั่น หายใจหอบเหนื่อย
การกินยารักษาที่บ้าน ยาที่ผู้ป่วยจะได้รับกลับบ้านเบื้องต้น ได้แก่ 1. ยาเสริมธาตุเหล็ก ใช้รักษาหรือป้องกันภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่สำคัญในการสร้างเม็ดเลือดแดง เนื่องจากผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับยาเคมีบำบัด จะมีการรับประทานอาหารที่ไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย เนื่องจากโดนเซลล์มะเร็งแย่งนำไปใช้ 2. ยาลดกรด ในผู้ป่วยมะเร็งจะใช้ยาลดกรดเพื่อบรรเทาอาการปวดแสบท้อง ภาวะกรดไหลย้อน หรือกระเพาะอาหารอักเสบ ซึ่งมาจากตัวโรคหรือยาที่ใช้อยู่ 3. ยาแก้คลื่นไส้อาเจียน เพื่อลดอาการข้างเคียงหลังได้รับยาเคมี ลดโอกาสสูญเสียสารอาหารและสารน้ำออกนอกร่างกาย
คงทราบกันแล้วนะคะว่าการรักษาด้วยรังสีรักษาร่วมกับยาเคมีบำบัดส่งผลอย่างไรบ้าง ต่อมาเราจะมาแนะนำวิธีการดูแลตัวเอง เนื่องจากการได้รับการรักษาด้วยรังสีรักษาร่วมกับยาเคมีบำบัดนั้น ส่งผลข้างเคียงต่อร่างกายเรา ดังนั้นจะมีวิธีการดูแลตนเองดังนี้ค่ะ 1. เฝ้าระวังการเกิดปฏิกิริยาภูมิไวเกิน เช่น อาจจะมีผื่นขึ้น แน่นหน้าอก หายใจไม่อิ่ม หน้ามืด ความดันโลหิตต่ำ ซึ่งจะมีทีมพยาบาลคอยดูแลอย่างใกล้ชิด และจะมีการให้ยาป้องกันก่อนให้ยาเคมี 30 นาที 2. รู้สึกอ่อนเพลีย เนื่องจากยาเคมีบำบัด มีผลทำให้ไขกระดูกทำงานลดลง ส่งผลให้การผลิตเม็ดเลือดแดงลดลงตามไปด้วย ควรพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละ 8 ชั่วโมง หากรู้สึกอ่อนเพลียในตอนกลางวัน อาจจะมีการนอนพักผ่อนเป็นระยะเวลาสั้นๆ ปรับอารมณ์ไม่ให้เครียด รับประทานยานอนหลับตามแพทย์สั่ง เพื่อช่วยลดปัญหาการนอนหลับที่ผิดปกติ ทำกิจวัตรประจำวันเท่าที่จำเป็น ลดการทำกิจวัตรประจำวันบางอย่างลง เช่น การทำอาหาร การทำความสะอาดบ้าน ควรเปลี่ยนอิริยาบถช้าๆ และระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุ ควรดื่มน้ำวันละ 2-3 ลิตร และรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ โดยเฉพาะอาหารที่ให้พลังงานและโปรตีนสูง รวมไปถึงอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง เช่น เนื้อแดง ตับ ผักใบเขียว ไข่ และที่สำคัญหลีกเลี่ยงอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนในช่วงเย็น เช่น กาแฟหรือชา 3. การให้ยาเคมีบำบัดอาจทำให้เกิดการระคายเคืองของยาต่อหลอดเลือดดำ ลักษณะคล้ายกิ่งไม้ดำ ไปตลอดแขนข้างที่ให้ยาเคมีบำบัด ซึ่งไม่เป็นอันตรายใดๆ ผิวหนังจะคล้ำมากขึ้นถ้าถูกแสงแดดนาน ผิวหนังและเล็บจะมีลักษณะสีคล้ำ ค่อยๆจางลงหลังจากหยุดยาเคมีบำบัดแล้ว ดังนั้นควรดูแลให้ผิวหนังมีความชุ่มชื้นอย่างสม่ำเสมอ โดยทาครีมหรือโลชั่น หลีกเลี่ยงการถูกแสงแดดจัดๆ ควรทาครีมกันแดดเมื่ออยู่ในที่แจ้ง ดูแลความสะอาดของเล็บมือ เล็บเท้า เช็ดให้แห้งและตัดให้สั้นอยู่เสมอ ผมร่วง ซึ่งเป็นผลข้างเคียงของยาเคมีบำบัด ทำให้ผมร่วงมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับชนิดและปริมาณของยาเคมีบำบัด หากผมร่วงมาก อาจจะทำให้รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง อาจเลือกซื้อวิกที่เข้ากับบุคลิก หรือสวมหมวกนะคะ 4. คลื่นไส้อาเจียน เกิดจากยาเคมีบำบัด ไปกระตุ้นศูนย์ควบคุมการอาเจียนที่อยู่ในสมองและในกระเพาะอาหาร แล้วส่งกระแสประสาทมายังกระเพาะอาหาร ทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ ควรรับประทานอาหารจำนวนน้อยๆแต่บ่อยครั้ง ไม่ควรรับประทานอาหารที่ร้อนจัด ควรทำความสะอาดช่องปากทุกครั้งหลังอาเจียน ควรรับประทานอาหารที่มีไขมันน้อย และย่อยง่าย เช่น อาหารประเภทนึ่ง ประเภทต้ม แต่ต้องไม่รสจัด ลองรับประทานอาหารที่เปรี้ยวๆ เช่นไอศครีมรสมะนาว หรือขนมปังกรอบเวลารู้สึกคลื่นไส้ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารรสจัด รสหวาน อาหารกลิ่นฉุน และทอดด้วยน้ำมัน หลังรับประทานควรนั่งพักสักครู่ ประมาณ 30-1 ชั่วโมง ถ้าหากนอนพักก็ควรนอนยกหัวสูง รับประทานยาแก้อาเจียนตามเวลา หากมีอาการคลื่นไส้อาเจียนมากควรปรึกษาแพทย์ หากการรับรสของท่านผิดปกติ รู้สึกขมปากอยู่ตลอดเวลา ควรหาลูกอมที่ทำให้รู้สึกสดชื่น เช่น ลูกอมรสเปปเปอร์มินต์ หรือลูกอมรสมะนาวเป็นต้นนะคะ 5. เบื่ออาหาร เกิดจากยาเคมีบำบัด มีผลทำให้ต่อมรับรสเปลี่ยน ทำให้ความอยากอาหารลดลง ควรเริ่มรับประทานอาหารครั้งละน้อยแต่บ่อยครั้ง จัดรูปแบบอาหารให้น่ารับประทาน พยายามนึกถึงเมนูที่ตนเองชอบมากที่สุด แต่เมนูดังกล่าวไม่ควรขัดกับหลักโภชนาบำบัดสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง คือต้องสุก สะอาด มีคุณค่าอาหารสูง รับประทานอาหารเย็นๆ รสเปรี้ยว เช่น ไอศครีมรสมะนาว หรือรสส้ม
อารมณ์ซึมเศร้า หงุดหงิด วิตกกังวลเกี่ยวกับโรคและการรักษา ควรหาวิธีเพื่อขจัดความไม่สบายใจต่างๆ สร้างกำลังใจให้กับตนเองที่จะต่อสู้กับโรค มีทัศนคติที่ดีต่อโรคและการรักษา ทำให้จิตใจเบิกบาน เช่น การทำสมาธิ การฝึกผ่อนคลาย การอ่านหนังสือ ฟังเพลง ดูทีวี ทำในสิ่งที่ชอบ สนทนาปรับทุกข์กับคนที่สนิทสนมและรักใคร่ บริเวณฉายแสงแดงและคัน ควรสวมเสื้อผ้าหลวมๆ อ่อนนุ่ม หลีกเลี่ยงการถูกแสงแดด ไม่แคะแกะเกาผิวหนัง ห้ามทาครีม น้ำมัน แป้ง หรือสิ่งอื่นๆ ยกเว้นแพทย์จะเป็นผู้แนะนำให้ใช้เท่านั้น ห้ามถูรอยขีดที่ขีดไว้บนผิวหนังบริเวณที่ฉายรังสี ถ้ารอยขีดจางลงให้แจ้งรังสีแพทย์ขีดทับใหม่ หลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกน้ำและสบู่ ถ้าถูกน้ำให้ซับให้แห้งด้วยผ้านุ่ม ห้ามถูหรือเช็ดแรงเพราะจะทำให้เกิดรอยถลอกได้ 8. ความต้านทานโรคต่ำ ซีด เลือดออกง่าย โดยในช่วงของการให้ยาเคมีบำบัด จะพบการลดลงของเม็ดเลือดขาว ส่งผลให้มีการติดเชื้อได้ง่ายและรุนแรงกว่าคนทั่วไป 1. ไม่ควรเข้าใกล้คนที่ไม่สบาย เช่น เป็นหวัดหรือมีอาการไอ 2. ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เช่น ผ้าขนหนู 3. การอยู่ในสถานที่ที่มีคนมากๆ เช่น ตลาดนัด 4. หากจำเป็นต้องอยู่ในสถานที่ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ ควรสวมหน้ากากอนามัยเสมอค่ะ 5. ทานอาหารที่สุก สะอาด หลีกเลี่ยงอาหารหมักดอง หรือไม่มีภาชนะปิดมิดชิด 6. อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงได้แก่ อาหารสุกๆ ดิบๆ ไม่ว่าจะเป็นหมู ไก่ วัว ปลา อาหารทะเล ไข่ดิบ ที่มีเชื้อแบคทีเรียหรือพยาธิ และผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมสดได้แก่ นมพาสเจอร์ไรซ์ โยเกิร์ต ชีส ล้วนมีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตอยู่ ซึ่งเพิ่มโอกาสติดเชื้อได้ค่ะ 7. สำหรับผู้ที่ต้องการดื่มนม แนะนำให้ดื่มนมที่ผ่านการฆ่าเชื้อ เช่น นมกล่อง UHT 8. ผักสดถึงแม้ว่าจะมีประโยชน์ แต่ในผู้ที่ได้รับยาเคมีบำบัด ผักสดนั้นอาจสะอาดไม่เพียงพอ จึงแนะนำให้รับประทานผักที่ต้มสุก จะสะอาดและปลอดภัยมากกว่า 9. ผลไม้เปลือกบางหรือผลไม้ที่รับประทานทั้งเปลือก อาจจะมีเชื้อราที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น การรับประทานผลไม้เปลือกหนาที่ผ่านการล้างอย่างสะอาด และปลอกเปลือกทิ้ง ถือเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่ต้องการรับประทานอาหารหรือผลไม้ 10. หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้สัตว์ เช่น สุนัข แมว เพราะสัตว์เหล่านี้มักมีเชื้อโรคติดอยู่ด้วย 11. ดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายเป็นประจำ ล้างมือบ่อยๆ และระวังอย่าให้เกิดแผล เพราะเชื้อโรคจะเข้าทางบาดแผลได้ง่าย หากจะทำงานที่เสี่ยงต่อการเกิดบาดแผล หรือทำสวน ก็ควรจะสวมถุงมือยางและสวมรองเท้าค่ะ 9. ปวดท้อง ท้องเสีย เนื่องจากยาเคมีบำบัดทำลายเซลล์เยื่อบุผนังลำไส้ใหญ่และทวารหนัก ทำให้ท้องเสียถ่ายอุจจาระเป็นน้ำ หรืออุจจาระเหลวบ่อยครั้ง ควรรับประทานยาแก้ท้องเสียตามแผนการรักษาของแพทย์ และรับประทานอาหารอ่อนมีกากใยน้อยเพื่อลดการระคายเคืองของทางเดินอาหาร เช่น ข้าวต้ม โจ๊ก น้ำซุป เป็นต้น และรับประทานอาหารน้อยแต่บ่อยครั้ง และอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงได้แก่ อาหารที่ทำให้เกิดแก๊ส เช่น ถั่ว กะหล่ำปลี เครื่องดื่มที่มีแก๊ส เช่น น้ำอัดลม อาหารรสจัด อาหารมัน นม หรือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนม ชา และกาแฟ อาหารร้อนและเย็นจัด เพราะความร้อนทำให้ลำไส้เคลื่อนไหวเร็วขึ้น ส่งผลให้ท้องเสียได้ง่าย 10. ปัสสาวะบ่อยขึ้น อาจมีอาการของกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 2-3 ลิตร เพื่อทดแทนน้ำที่สูญเสียไป และไม่กลั้นปัสสาวะ ยกเว้นผู้ป่วยที่มีปัญหาโรคไตวาย โรคหัวใจ ต้องจำกัดปริมาณน้ำ และหลังผู้ป่วยเข้าห้องน้ำ ควรกดชักโครกทุกครั้งและหลายครั้ง หลังทำธุระเสร็จ เนื่องจากสารเคมีอาจจะออกมาตามสารคัดหลั่งในร่างกาย ทำให้ผู้อื่นเสี่ยงได้รับสารเคมีได้ 11. การดูแลความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ ภายหลังการถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ ให้ทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำสบู่ ใช้ผ้าหรือกระดาษชำระ ซับให้แห้งทุกครั้ง หรือถ้ามีสารคัดหลั่งออกมาทางช่องคลอด ต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆ และทำความสะอาดทุกครั้ง ระวังไม่ให้ผิวอับชื้น เพราะจะทำให้ผิวถลอกและเป็นแผลได้
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการดูแลตนเองของผู้ป่วยโรคมะเร็งปากมดลูกเมื่อได้รับการรักษาด้วยรังสีรักษาร่วมกับการใช้ยาเคมีบำบัด ถ้าอย่างนั้นมาลองตอบคำถามเพื่อทบทวนความเข้าใจกันค่ะ ค่ะสำหรับคำถามข้อที่1นะคะภาวะแทรกซ้อนระหว่างการได้รับการรักษาด้วยรังสีรักษาร่วมกับยาเคมีบำบัดที่ต้องแจ้งต่อบุคลากรทางการแพทย์ทันทีมีอาการอย่างไรบ้าง คำถามข้อที่2นะคะหลังได้รับการรักษาด้วยรังสีรักษาร่วมกับยาเคมีบำบัดผู้ป่วยมีโอกาสจะเกิดอาการใดขึ้นบ้าง คำถามที่3นะคะอาหารที่ผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาด้วยรังสีรักษาร่วมกับยาเคมีบำบัดควรหลีกเลี่ยงมีอะไรบ้าง สำหรับคำถามข้อสุดท้ายนะคะข้อที่4ค่ะหากผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาด้วยรังสีรักษาร่วมกับยาเคมีบำบัดมีอาการเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนท่านจะทำอย่างไร
ดีมากค่ะ หลังจากที่เรามีความรู้แล้วก็สามารถดูแลตนเองได้เมื่อได้รับการรักษาด้วยรังสีรักษาร่วมกับการให้ยาเคมีบำบัด หากต้องการทบทวน สามารถดูคลิปเราย้อนหลังได้นะคะ ขอบคุณค่ะ